วันนี้เป็นวันที่อาจารย์ตื่นเต้นมากๆอีกวันนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่อาจารย์จะถ่ายงานปั้นศิษย์จักรพรรดิครับ จริงๆแล้วอาจารย์นัดลูกศิษย์ไว้ตอน 10 โมงนะครับ แต่อาจารย์มาก่อนเพราะว่าอยากจะเตรียมความพร้อมก่อนที่ทุกคนจะมาครับ
น่าถ่ายรูปนะ
ทุกคนเห็นสตูดิโอแล้วคิดเหมือนกันไหมครับ สตูดิโอสวยมากๆ ขนาดตัวอาจารย์เองยังไม่เคยได้ถ่ายภาพในสตูดิโอแบบนี้นะครับ เห็นแบบนี้อาจารย์จัดการให้หมดนะครับ
หวานจังเลย หวานดีมากเลยอ่ะ
ศิษย์ของอาจารย์มาแค่ตัวและหัวใจก็พอ ที่เหลืออาจารย์และทีมงานจัดการให้หมดเลยครับ สตูดิโอชั้น 3 มีความหวานมากๆเลยนะครับ เป็นสีชมพู ส่วนทีมงานกำลังจัดไฟและจัดองค์ประกอบให้ดูสวยครับ ห้องนี้ใช้ถ่ายครูน้ำนะครับ เพราะว่าครูน้ำเป็นผู้หญิงที่หวานมาก
ทำไมเราไม่เคยได้ถ่ายงานแบบนี้เลยอ่ะ
ๆ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็สวยเช่นกันนะครับ สบายตามากๆ อาจารย์ก็เลยถ่ายภาพรอ1แมทครับ
เรานี่ทุลักทุเลตลอดเลยเนาะ
อาจารย์เหมาสตูดิโอไปทั้งหมด 2 ชั้นเลยนะครับ เพราะวันนี้ศิษย์จักรพรรดิจะมาถ่ายงานกันทั้งหมด 3 คน ทั้งภาพนิ่งแล้วก็คลิปวิดีโอด้วยครับ ชั้น 2 ก็สวยมากไม่แพ้กัน ไม่รู้ว่าจะเรียกสไตล์อะไรนะครับ แต่ดูๆแล้วน่ารักมากๆ ใช้สีพาสเทลในการแต่ง คล้ายๆกับเสื้อของอาจารย์เลยครับ ชั้น 2 นี้ใช้สำหรับถ่ายภาพนิ่งและคลิปวิดีโอครับ สำหรับคุณแหวนและก็มาดามแองเจิลครับ
เบลเราหามุมถ่ายรูปดีกว่า
ในช่วงที่รอศิษย์ทั้งสองคนนั้น ตัวอาจารย์เองก็ไม่พลาดครับ ถ่ายรูปอีกหนึ่งแมทครับ เด็กๆทีมงานแซวอาจารย์ว่าไม่คุ้นกับอาจารย์ลุคนี้สักเท่าไหร่นะครับ และในที่สุดครูน้ำก็มาถึงแล้วนะครับ มาพร้อมกับชุดสีชมพูหวานมากๆเลย และที่สำคัญแต่งหน้าแต่งตัวมาพร้อมเลยครับ ส่วนอาจารย์ก็ช่วยดูและก็ช่วยเทรนการพูดนิดหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
มาดามแองเจิลมาถึงแล้วนะครับ แต่ยังไม่แต่งหน้า โดนัทก็เลยจัดการสวมบทเป็นช่างแต่งหน้าให้ทันที โดนัทนี้เก่งมากเลยนะครับ ตอนไปซื้อทุเรียนก็ผ่าทุเรียนเป็น ตอนซื้อส้มตำก็สามารถตำส้มตำได้ และตอนนี้ก็สามารถแต่งหน้าได้ด้วยครับ มาดามแองเจิลมีแฟนเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เราก็เลยเรียกว่ามาดามแองเจิลครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
และแล้วอีกคนก็มาถึงแล้วนะครับ หลังจากที่หลงทางอยู่ที่เมกะบางนานานพอสมควร นั่นก็คือคุณแหวนครับ แต่งตัวมาสวยมากๆเลย
มีของมาฝากทุกๆคนนะคะป้าหวานสั่งมาจากใต้เลย
มาพร้อมกับถุงของฝากด้วยนะครับ
เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยว สละ แต่เราไม่ได้สละนะคะ นี่ แช่เย็นด้วย อร่อยอร่อย ให้ทีมงานให้อาจารย์ให้ทุกๆคนนะคะ
ทุกคนที่เป็นศิษย์อาจารย์ออร่าทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าลงพลักหน้าทองทองแท้ 15 ล้านครบทุกคนเรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญมีจี้พระพรหมทุกคนเลยนะครับ ในช่วงที่2คนนี้กำลังเตรียมตัวกันอยู่ เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นไปดูครูน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังถ่ายคลิปวิดีโอกันอยู่ครับ
เป็นแม่ใครสักคนได้ เราพร้อมที่จะให้ความรักกับใครบางคน เพื่อให้เขาเติบ
โอ้โห มุมกล้องของครูน้ำนี่สวยมากๆเลยนะครับ หวานเจี๊ยบเลย ส่วนมาดามแองเจิลและคุณแหวนดูตื่นเต้นครับ น้องเบนซ์ก็เลยให้ถ่ายภาพนิ่งเก็บไว้ก่อน แต่ละคนโพสท่าไม่ยอมกันเลย เคยได้ยินไหมครับว่าอาจารย์เป็นแบบไหนศิษย์ก็จะเป็นแบบนั้น อย่างที่เราทุกคนเห็นครับศิษย์บ้านนี้เจอหน้ากันปุ๊บยิ้มให้กันแล้วก็กอดกันครับ
ปีก็จะได้รับเงินผู้สูงวัย
ถึงคิวของคุณแหวนแล้วนะครับ
ปีนี้ก็
คุณแหวนเก่งมากๆและทุกอย่างก็ราบรื่นอย่างดีครับ
58 เขาก็เลี้ยงลูกอย่างนั้นหลายๆคนนะคะแบบเลี้ยงลูก
และต่อมาก็คือคิวของมาดามแองเจิลครับ
มาดามตอนที่คุยให้มองกล้องนะครับมองตรงนี้
อาจารย์เพิ่งรู้นะครับว่าศิษย์ของอาจารย์ทุกคนพูดเก่งทุกคนเลยครับ
Darum ich sage auch in Deutsch ist besser.
แต่สิ่งที่อาจารย์เซอร์ไพรส์มากกว่านั้นคือมาดามแองเจิลพูดได้ทั้งหมด 5 ภาษานะครับ เก่งมากๆ อาจารย์ก็เลยถามว่าสนใจอยากเปิดคอร์สสอนภาษาไหมครับ
วันนี้คลิปแจ้งเกิดนะเนี่ย
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่อาจารย์สนุกและก็มีความสุขมากๆครับ ครูบาอาจารย์มีหน้าที่ชี้ทางและพาให้ลูกศิษย์สำเร็จครับ และอาจารย์ก็จะพยายามอย่างเต็มที่ และศิษย์อาจารย์จะต้องสำเร็จเป็นเศรษฐีมากขึ้นกว่าเดิมทุกๆวันครับ คนที่สนใจอยากให้อาจารย์ปั้นติดตามไว้นะครับ ส่วนวันนี้อาจารย์ขอไปทำงานก่อน ไว้พบกันคลิปหน้า และฝากติดตามศิษย์บ้านจักรพรรดิดาวดวงใหม่ทุกคนด้วยนะครับ